ตอนที่ท่านมีมาตรา 44 นะถ้าผมเป็นท่านนะประกาศ มาตรา 44 ใครค้ายาเสพติดจับได้ นะประหารชีวิต ติดคุกตลอดชีวิตยึดทรัพย์โคตรเหง้าเหล่าตระกูล นายกก็โดนนะผู้ว่าก็โดนตำรวจก็โดนทหารก็โดนนายอำเภอก็โดนใครเกี่ยวข้องโดนหมด ถ้ามียาเสพติดระบาดถือว่าท่านยังมีโทษและมีความผิด ประกาศมาตรา 44 เลยรับรองได้ภายในเดือนเดียวมันเฮี้ยนเป้เลยมันหายหมด ท่านไม่ทำผมเสียดายมากแต่ไปประกาศมาตรา 44 อุ้มจันอีกเรื่องหนึ่ง ยาเสพติดระบาดหนักเหลือเกิน ผ่านท่านประธานถึงท่านนายกด้วย ตั้งแต่ยึดอำนาจมาเนี่ยยาเสพติดระบาดหนักสุดท่านดูนะครับดูป้ายนี้นะครับ ยาเสพติดระบาดหนักสุดเลยกล้องอยู่ทางไหนเนี่ย นี่ไง ท่านดูดิครับยุคของนายกประยุทธ์นี่สุดยอดเลยครับยาเสพติดราคาถูกที่สุด เพราะว่ามันระบาดหนักที่สุด แล้วก็คนติดคุกยาเสพติด 300,000 กว่ารายมีคดีเยอะแยะเรื่องยาเสพติดมากที่สุดในยุคนี้ ถามว่าทำไม พี่น้องทราบไหมครับว่า ชาติมหาอำนาจเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย เขาต้องการขยายอาณาจักร ขยายเมืองขึ้น ประเทศอังกฤษเนี่ยไป ยึดประเทศจีน แล้วก็เมาด้วยยาเสพติดให้คนจีนติดฝิ่นติดยาเสพติดกันทั้งประเทศเลยอ่อนแอเลย นี่คือสิ่งที่เขาทำกัน แล้วอันที่สองเนี่ยเขาพยายามทำให้เศรษฐกิจตกต่ำให้คนมันยากจน อันที่สามเนี่ยเขาพยายามทำให้การศึกษาเนี่ยแย่ อันที่สี่เนี่ยเขาพยายามทำให้การเมืองอ่อนแอ นี่คือสิ่งที่ประเทศที่เป็นมหาอำนาจทำและประเทศที่เป็นเผด็จการทำแบบเดียวกัน สิ่งที่ผมตกใจมากเลยคืออะไรทราบไหมครับ วันนี้นะครับมันทำไมเหตุการณ์นี้มันช่างเหมือนประเทศไทยเหลือเกิน ในปัจจุบันเนี่ยที่ผมเอ่ยมาเนี่ยมันเหมือนประเทศไทยเลย นะและผมอยากจะบอกว่าฝากไปถึงท่าน นายกนะครับผมเสียดายนะ ตอนที่ท่านมีมาตรา 44 นะถ้าผมเป็นท่านนะประกาศ มาตรา 44 ใครค้ายาเสพติดจับได้ นะประหารชีวิต ติดคุกตลอดชีวิตยึดทรัพย์โคตรเหง้าเหล่าตระกูล นายกก็โดนนะผู้ว่าก็โดนตำรวจก็โดนทหารก็โดนนายอำเภอก็โดนใครเกี่ยวข้องโดนหมด ถ้ามียาเสพติดระบาดถือว่าท่านยังมีโทษและมีความผิด ประกาศมาตรา 44 เลยรับรองได้ภายในเดือนเดียวมันเฮี้ยนเป้เลยมันหายหมด ท่านไม่ทำผมเสียดายมากแต่ไปประกาศมาตรา 44 อุ้มเจ้าสัว นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกคนไทยทั้งประเทศว่ามันน่าเสียดาย ทุบโต๊ะเลยครับนายกนั่งหัวโต๊ะทุบเลยปั้ง เฮ้ยต่อไปนี้ผมไม่ยอมแล้วนะยาเสพติดต้องไม่ให้มีถ้ามีผู้ว่าต้องรับผิดชอบนายอำเภอต้องรับผิดชอบตำรวจต้องถูกย้าย ทหารก็ต้องย้ายบูรณาการจริงๆมันจะหมดเลยเรื่องยาเสพติด อีกเรื่องหนึ่งนะครับเวลาใกล้หมดผมได้เวลาจากพรรคเพื่อชาติ แล้วก็ท่านพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานผม